สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม เพื่อนๆกำลังอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับและในคลิปนี้ ผมอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ เห็นอยู่ขณะนี้คือบ้านไม้โฮมสเตย์สุดคลาสสิกริมแม่น้ำโขง ที่อำเภอเชียงคานนั้นมีบ้านไม้สุดคลาสสิกหลายหลังนะครับ นี่คือบรรยากาศของค่ำคืนวันเสาร์ ที่มีผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวเชียงคานจำนวนมาก ที่ถนนคนเดินเชียงคานครับนอกจากจะมีบ้านไม้สุดคลาสสิก แล้วยังมี งานศิลปะที่น่าสนใจอยู่หลายงานนะครับอย่างเช่น งานเขียนเสื้อด้วยลายมือนะครับ พี่คนนี้เจ้าของร้านครับเจ้าของร้านกระปุกตั้งอยู่ที่ซอย
150 ครับ
11 ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ
150
ไซส์ L นะ
ใช่
กำลังเขียน
180
ด้วยลายมือคำว่าเชียงคานครับ
ใช่ ราคาตามไซส์เลย
ครับผม
เนื้อผ้าเราก็จะเป็นเนื้อ soft ครับตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้า
และที่พิเศษกว่านั้นครับ เพื่อนๆที่มาซื้อเสื้อ ประสงค์จะให้พี่เขาเขียนข้อความไหนในเสื้อให้นะครับก็
สี พวกนี้ก็จะเป็นสีสกรีนยาง
แต่ถ้าเรา request ข้อความได้นะ
สามารถจะเลือกแบบเสื้อแล้วก็ระบุข้อความได้นะครับ
ได้ครับ ได้แต่มันต้องไม่ยาวมากนะ
ได้นะ ก็ไม่ยาวมากนะ
ใช่
บางคนมาเป็นกลอนก็ไม่ไหวนะ
ขนาดถูกต้อง
<laughs>
มี เขียนประเภท บางคนก็เอาชื่อด้วยนามสกุลด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหระดับ
ผมจะเอาคำว่าหัวใจมีตีนใน หัวใจมีตีน
ต้องดูลาย
นะ
ต้องดูลายว่าจะเอาลายไหน
เนี่ยเหรอลายนี้เลยครับ
รูปหัวใจเหรอ
นี่หัวใจใช่แล้วเขียนข้อความว่าหัวใจมีตีน
ข้อความที่เรากำหนดขึ้นนั้นไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแต่มีข้อแม้ว่า จะต้องเป็นข้อความที่ไม่ยากหรือว่ายาวเกินไปนะครับ
ต้องใช้สมาธินะพี่นะ
วันนี้ผมขอให้พี่เขาเขียนข้อความว่า หัวใจมีตีน Ontheway ครับพี่เขาก็เขียนให้ด้วยความยินดีครับ ไม่คิดเงินเพิ่มเพื่อนๆฮะ เพื่อนๆที่มาเที่ยว ถ้าเขียนข้อความเพิ่มพี่เขาไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ เขียนเพิ่มแต่ไม่คิดเพิ่ม
วันธรรมดาพวกจันทร์ถึงพฤหัสนี่ก็จะ
ไม่งงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเสื้อหัวใจมีตีน Ontheway นั้น
ท่องเที่ยวนิดนึง
จะออกมาเป็นเช่นไร
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่แต่ปรับปลายไม่ค่อยเยอะ
ครับ
งานเราอย่างที่บอกเป็นสีสกรีนยางซักเครื่องได้เลย
อ๋อ ซักเครื่องได้สบายนะฮะ
ได้ครับ เพราะลูกค้าเราซื้อไป ผมบอกใส่3 ปีนี่กลับมาหาเราก็ใส่เสื้อตัวนั้นมา
ใส่ตัวนั้นมาหาวุฒิเราดีใจนะอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็มาสั่งลายใหม่
สั่งลายใหม่เลย
ใช่
เดี๋ยวอีก3 ปีผมจะกลับมาใหม่ใส่ตัวนี้มาหาพี่นะทำให้อ้วนขึ้นนะ
ได้เลย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะกลับมาหาเราเรื่อยครับ
<laughs> ครับ
เพราะปีหนึ่งผมก็จะออกแบบใหม่สักสองแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ครับพี่
เราก็มาดูแบบใหม่เขาไป
พี่เขาบอกว่าเสื้อที่ซื้อไปจากร้านกระปุกสามารถซักเครื่องได้แบบสบายๆแม้จะเป็นงานแฮนด์เมคนะครับ ลูกค้ากลับมาหาเรื่อยครับบางคนนั้น หายไป3 ปีกลับมายังใส่เสื้อตัวเดิมกลับมาหาก็มีนะครับ นี่นะครับเสื้อหัวใจมีตีน Ontheway ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
เพื่อนๆมาเชียงคานก็มาหาพี่ก็ได้นะ อยากได้ข้อความอะไรแต่ไม่ยาวเกินนะมาเป็นกลอนก็ไม่ไหวนะ <laughs> เท่าไหร่นะพี่
160ครับไซส์ L
160 บาทไม่แพงเลยใช่ไหมครับสำหรับงานแฮนด์เมดสวยๆเช่นนี้
ถูกๆครับ
ครับผมก็จะฝากพี่ก็ห้อยไว้นะครับ
เด็กมาเปิด
อ๋อเดี๋ยวพี่จะปิดร้านแล้ว
คือวันธรรมดาเนี่ย ผมจ้างเด็กเขามาขายช่วงเย็น
อ๋อคนมันไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ใช่ผมก็กลับไปทำเสื้อเนี่ยครับ
เพราะถ้าอยากเจอพี่ต้องมาวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ครับวันธรรมดาไม่เจอ
ถ้ามาวันธรรมดาไม่มีใครวาดให้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
นี่ผมก็จะฝากเด็กเอาไว้
ครับครับอยู่อำเภออะไรที่ขอนแก่นนะ
อยู่เมืองเลยครับ อยู่ในเมืองเลย ร้านผมจะอยู่ที่ตลาดต้นตาล
อ๋อ วันธรรมดาพี่อยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ตลาดต้นตาล
ข้อความที่กำหนดเองหากมาที่เชียงคานจะต้องมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ เนื่องจากว่าวันจันทร์ถึงพฤหัสพี่เขานั้นอยู่ที่ตลาดต้นตาลขอนแก่นนะครับ แต่ว่าเสื้อที่ถนนคนเดินเชียงคานเปิดทุกวันนะครับ จะมีน้องอีกคนหนึ่งมาขายครับ ถ้าอยากได้ข้อความที่กำหนดขึ้นเองจะต้องมา วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงจะเจอพี่เขาเขียนให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากหัวใจมีตีน Ontheway พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กระปุกตัง
ตรงนี้เป็นจุดขายเราเลย
ครับ โอ้แมวน่ารัก